ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอันดับที่เจ็ดเรื่องอะไรวะโอ้เรื่องนี้โอเคครับ เออเรื่องนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเยอะนะเอาจริงๆคือผมยังเอาผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะจริงๆผมอยากจะลำเอียงให้เรื่องนี้ขึ้นแบบอันดับต้นๆเหมือนเดิมแต่ว่า สัปดาห์นี้มัน suck ครับผมมัน suck เพราะว่าเหมือนกับอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยเรื่องนี้ตอนนี้เหมือนกับมีปัญหางาน production ที่ใหญ่มากนะครับผมสำหรับตัวซีรีส์แล้วเหมือนกับเป็นเรื่องราวของ production line ที่ทำไม่ทันส่วนหนึ่งทำให้เลยซีรีส์เนี่ยเหมือนกับตอนนี้อยู่ในสภาวะย่ำแย่ที่ว่าต่อให้เราอยากจะดู fan service ก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าแบบแอนิเมชันมันห่วยมากผมนะคือมันมันห่วยในเชิงเหมือนกับแบบมันเติมเต็มได้ไม่สุดอะแล้วมันเป็นการงงๆในการดูฉากในบางครั้งอะเขาเรียกว่าเสียงพากย์ไม่ตรงตามเสียงแอนิเมชันก็มีบางช่วงหรือแม้แต่บางช่วงที่เหมือนกับแบบภาพมันก็ดูแบบเซ็นเซอร์เยอะเกินไปจนมันดูน่ารำคาญนะครับผมนะเป็นซีรีส์ตัวหนึ่งที่แบบว่าทุนมันต่ำจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากนะครับผมนะและเรื่องดังกล่าวก็คือ Dokyuu Entai Xeros นะครับผมที่ drop มาจากอันดับที่หนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเป็นอันดับที่เจ็ดเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เหมือนกับ production line มันเริ่มพังแล้วนะครับผมเดาว่างั้นคือเขาเรียกว่าไงงานแอนิเมชันหรือว่าการแบบทำในหน่วยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในด้านของแบบหน่วยในการทำเพลงหรือว่าเป็นในด้านของแบบการปฏิบัติต่อนะครับผมการ proof check นะครับการแบบว่าดูว่าแอนิเมชันมันดูแบบหลุดสเกลไหมหรืออะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเนี่ยเนื้อเรื่องก็อยู่ในระดับปกตินะครับเอางี้ดีกว่าคือตอนนี้มันเริ่มปกตินิดนึงแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เวอร์เว้ยแต่เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าเนื้อเรื่องของ Dokyuu Entai Xeros ก็ยังคงแบบ dumb shit เหมือนเดิมแล้วก็ถึงว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนั้นตลกเฮฮาแค่ไหนแต่ว่า Dokyuu Entai Xeros มี moment ซีเรียสแล้วก็มี moment ซึ้งๆที่เยอะที่ก็แน่นอนว่าเรื่องนึงที่แบบเรื่องนี้ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของแบบเออน้องคิราระกับตัวของพระเอกของเราก็คือเลโตะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Dokyuu Entai Xeros ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ที่เหมือนก็เล่นกับมุกตลกตัวหนึ่งที่เหมือนกับเรื่องเนี้ยตอนนี้มันน่าจะสถาปนามาเป็นแบบ running gag ของเรื่องแล้วมั้งคือประมาณว่าไอ้น้องคิราระของเราเนี่ยคือเหมือนกับแกไปเห็นภาพหลอนหลังจากที่แบบว่าไปปราบตัวของแบบเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่น่าจะมีพลังในการสร้างภาพหลอนมันคือแกก็เดาไปเรื่อยๆแล้วแกสร้างภาพหลอนก็คือเป็น Dark คิราระคือแกเรียกดังแกเรียกอย่างนี้เลยนะ Dark คิราระคือเป็นคิราระในร่างวัยเด็กที่ขี้เงียนแล้วคิราระก็เหมือนกับพูดประมาณว่าฉันอยากจะทิ้ง Dark คิราระไปเพราะว่าฉันแบบไม่อยากจะเป็นเด็กขี้เงียบเหมือนกับเมื่อก่อนที่จะจะปกปิดความน่าอายตรงนี้เอาไว้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าคือคือเอาจริงๆนะสิ่งที่มันตลกสุดในเรื่องนี้คือประมาณว่ามันก็ตอนนี้ไอตัวของคิราระมันเวลามันจะทำอะไรหื่นๆหรือว่ามันจะทำอะไรเงียบๆอ่ะแกจะเหมือนกับคุยกับ Dark คิราระเหมือนกับว่าฉันไม่อยากทำเลย Dark คิราระก็เหมือนกับแบบอีทำดีทำดีโอ้ทำไมจะไม่ทำนะทำมันเป็นขี้อายอย่าแอ๊บเลยนะเธอน่ะก็ชอบเขาใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือแกจะหยอกล้อกันแบบตลกมากเลยนะจริงๆระหว่างตัวของแบบ Dark คิราระกับตัวแบบไอ้น้องนางเอกเรานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นในสีสันของเรื่องที่ดูดีเหมือนกันนะครับที่แบบว่าเนี่ยมันจะมีฉากนี้มั้งที่เหมือนกับประมาณว่า ไอ้น้องคีราระคือเหมือนกับแกแบบเรียกว่าไงดีคือแกเผลอไปเจอเลโตะไงที่แบบว่าตอนนี้คือแกพยายามจะเมินเลโตะนะเพราะเหมือนกับเลโตะคือแบบทำอะไรแบบเออลามกเยอะๆแล้วแบบเธอเขินเธออายอย่างเงี้ยทีเนี้ยถึงแม้ว่าตัวของอาคิระระแบบอยากจะบอกความรู้สึกในใจกับตัวของเลโตะได้รู้อะแต่ว่าด้วยความที่มันอายเกินไปแล้วก็ด้วยความที่เหมือนกับแบบมันเป็นปมในวัยเด็กอะไรนู่นนี่นั่นนะก็เลยกลายเป็นประมาณว่าเหมือนกับตัวของแบบคิระระก็เลยเหมือนกับแบบเออมี moment ในการเข้าใจผิดอะเหมือนกันในซิทคอมอะไอสิ่งที่มันตลกสุดคือว่าไอตัวของน้องคีราระตัวเนี้ยนะครับร่างร่างผู้ใหญ่เนี่ยนะครับผมร่างร่างปกติเนี่ยคือถึงแม้ว่าแกพยายามจะตอบปฏิเสธเลโตะแค่ไหนพยายามจะไม่อ่อยเขาพยายามจะเหมือนกับไม่แสดงความเงียบให้แบบเขาได้ดูอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่น้องคีราระวัยเด็กมันเหมือนกับมันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่ามึงอ่ะไม่กล้าใช่ป่ะมึงอ่ะก็ได้แต่ป๊อตโอ้ทำอย่างนี้แล้วแบบเมื่อไหร่จะได้เขาล่ะดูฉันนี่นี่ดูตัวอย่างนี่ดิเดี๋ยว <laughs> เนี่ยแล้วพระเอกก็เหมือนกับจับเขาเรียกพระเอกก็ทำตัวแบบซื่อๆว่ามองไม่เห็นนะครับผมคือคือคีราระเห็นคนเดียวไงแล้วแกก็ซื่อๆแบบว่าเฮ้ยนี่โฮชิโนะไปเลยหรือเปล่าอ่ะเธอทำไมดูหน้าแดงๆเขินๆเธอเป็นอะไรไหมอ่ะแล้วไอ้น้องก็แบบนี่มึงดูกูสิมือโปรมันต้องทำแบบนี้เว้ยมึงเอามือแต่เขินเขาอ่ะกระจอกเนี่ย <laughs> คือแบบคือเนี่ยใน moment ตรงนี้ผมรู้สึกว่าในด้านของการเขียนมุกผมยอมรับเลยนะครับผมไอ้เรื่องเหี้ยเนี่ยโดคิโอเอนไตเอลอสอ่ะมันเป็นเรื่องนึงที่มันแบบปัญญาอ่อนจริงไว้ในด้านคอนเซปต์เรื่องอ่ะแล้วก็มีน้องคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจำได้นะครับในในตอนที่แล้วนะที่แบบว่าพระเอกมันใช้ beast mode ในการเหมือนกับไป เรียกได้เลยว่าข่มขืนแล้วกันนะคือแบบไปไปกระทำชำเราเขาอ่ะและทีนี้ไอ้น้องคนนี้เหมือนกับประมาณว่ามันอยากจะได้ตัวของเรโตะซึ่งเป็นผู้ชายคนนี้ที่ทำให้เธอมีอารมณ์ทางเพศได้เนี่ยแล้วก็เหมือนกับมาติดต่อเป็นเหมือนกับเป็น sex friend อ่ะ <laughs> พูดอย่างนี้มันยาว H friend เรื่องนี้เขาจะเรียกว่า H friend เว้ย H friend คือเหมือนกับเป็นเพื่อนประเภทที่ติดต่อกันเพื่อมาเติมพลังความหื่นในการสู้กับเอเลี่ยนเขาเรียกว่า H friend ซึ่งพอเป็น H friend ปุ๊บก็มีการเหมือนกับติดต่อกันน่ารักน่ารักนะครับในเรื่องอย่างเช่นตอนนี้ที่แบบว่าเหมือนกับแกแบบจะถ่ายภาพนูดไปให้ตัวของแบบเลโตได้ดู และเลโตตอบฮามากเลยนะเลโตตอบไลน์แกอย่างงี้คือแกแกส่งไลน์ไปแกแกส่งไลน์ภาพนูดใช่ปะและทีเนี้ยเลโตมันตอบแบบประมาณว่ามึงโดนมึงโดน scammer หรือเปล่าวะเพื่อน <laughs> คือแบบในด้านของมุกหรือด้านแกนเขียนเรื่องผมยอมรับจริงๆครับผมว่าโดเกียวแต่ไกรอสมันมี moment ที่แบบมันครีเอทีฟเยอะนะภายในซีรีส์นะครับผมมีมุกหลายตัวเหมือนกันนะที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะที่เหมือนกับประมาณว่าเนี่ยมันจะมีฉากนี้มันที่เหมือนกับตัวของแบบไอ้น้องไอ้น้องหัวดำเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้น้องคนนี้คือเหมือนกับทำอาหารนะครับทำข้าวกล่องให้กับพระเอกได้กินเพราะเหมือนกับแจกจะจีบเขาอะไรอย่างงี้ไงเป็นเพื่อนเริ่มชอบเขาอะไรอันเนี้ยและทีเนี้ยในวันต่อมาในในคืนต่อมาหลังที่แบบตัวของแบบไอ้น้องคีราไปเห็นใช่ปะแกก็เหมือนนั่งอ่านหนังสือทำอาหารมั้งนะครับผมนะนี่ไงโยเมโกฮังนะครับก็คือเหมือนกับเป็นอะไรนะอาหารเช้าของภรรยาและไอ้น้องดาร์คิราเหมือนกับแกก็นั่งแบบแกก็นั่งเสียวๆแบบเนี้ยคุณดูแล้วเนี่ยแกก็นั่งเสียวๆแบบเนี้ยและแกก็ถามว่ามึงอ่านอะไรอ่ะเพื่อน แหมสิ่งที่มึงอ่านก็น่าสนใจดีนะอย่ามาทำเป็นแอปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยกูไม่ได้อ่านกูก็อ่านไปเรื่อยไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ประดับความคือแบบเวลามันแซะกันมันตลกนะจริงๆไอ้สองตัวนี้ยอมรับเลยวิฉากเหี้ยนี่แม่งเหี้ยจริงด้วยไอ้ Beast Mode ตัวเนี้ยไอ้ Beast Mode ฉากนี้เหี้ยมากคือแบบแม่งแบบ แม่งคือนี่แหละมันคือแบบมันคือ rape เลยเอางี้ดีกว่าครับนะซึ่งถือว่าเป็นฉากที่แบบก็อาจจะโดน debatable แล้วกันมีเซ็นเซอร์เยอะมากในตอนนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นตอนหนึ่งที่แบบในด้านของแบบคุณภาพแอนิเมชั่นหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนหนึ่งที่แบบเซ็นเซอร์เยอะแต่เข้าใจแหละว่าทำไมต้องเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าโอ้ฉากนี้เหี้ยจริงเอาฉากนี้โอ้ no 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 ฉากนี้ก็แบบมันเป็นแบบมัน string rape เลยอะคือเหมือนกับแกแบบคือคิราระก็แบบแต่แต่คิราระแกก็ไม่โกรธนะเพราะก็แกเหมือนกับแกจะมาตบมุกแบบประมาณว่าอะไรวะจริงๆมันไม่ผิดหรอกที่มันทำอย่างนั้นอะเพราะกูก็เดินเข้าไปก่อนเอง <laughs> เนี่ยไอ้คือคือแกตบมุกแบบฮาเลยนะเว้ยที่เหมือนกับคือแกก็ไม่โกรธหรอกคือแบบก็เข้าใจแหละนะว่า beast mode อะแต่ว่าอ่ะไม่โกรธหรอกไม่โกรธหรอกเพราะว่าช่วยไม่ได้กูเดินเข้าไปก่อนเอง <laughs> คือแกแก้ผ้าเดินเข้าไประหว่างที่ไอตัวเลโตกำลังอาบน้ำอยู่ไงถามว่าใครผิดล่ะถึงเวลานั้นอ่ะมันก็คงประมาณทั้งคู่แหละมั้งไอ้พูดตามตรงในช่วงตรงนี้เนี่ยแอนิเมชันมันจะเริ่มแบบไม่ค่อยมีไอ้นี่แล้วละกันนะคือแบบว่ามันจะเริ่มแบบมีปัญหาเยอะขึ้นนะครับในด้านของแบบการทำเสียงกับฉากการแบบเขาเรียกว่า lip sync ก็ดีนะครับหรือว่าในด้านของการแบบวางสเกลตัวละครที่แบบบางครั้งคือแบบหน้าใหญ่ไปขาใหญ่ไปขายาวไปอะไรนู่นนี่นั่นนะครับมีแบบหลายๆช่วงที่แอนิเมชันไม่ได้มีความสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าในด้านของเนื้อเรื่องหรือว่าในด้านของความแบบเป็นแนว ecchi ก็ยังคงเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมนะอย่างไอฉากร้องไอเนี่ยแข่งร้องคาราโอเกะพอดีว่าไอสองคนเนี้ยมันไป test เครื่องดื่มซึ่งก็น่าจะเป็นยาปลุกเซ็กแหละคือพอไป test ยาปลุกเซ็กปุ๊บไอคิราระก็เหมือนกับพยายามจะอ่อยเลโตะประมาณว่าร้องเพลงแบบเนี้ยที่แบบร้องเพลงใกล้กันมันไม่ตื่นเต้นเว้ยนี่นี่นี่ร้องเพลงแบบเนี้ยมันน่าเบื่อเว้ยคือคิราระตอนนั้นแกเมานะแกเลยไม่รู้เรื่องแกเมาแกเมาแกเมาเลโตะดูนี่สิร้องเพลงกับไมค์ฉันดีกว่าไมค์นั้นมันน่าเบื่อนี่ครับ <laughs> คือแม่งเหี้ยจริงอะแต่คุณถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าแบบนี้คือเหี้ยแล้วนะครับผมนะร้องเพลงกับหน้าอกมันน่าเบื่อไปครับผมต้องร้องเพลงอย่างนี้ครับผมนะนี่ครับผมต้องร้องเพลงตรงนี้ครับถึงจะแบบสนุกกว่าเดิมอีกครับผมนะผมเปิดได้ไม่นานเพราะเดี๋ยวผมโดนแบบติดเหลืองครับแต่ว่านี่แหละครับคือตัวของ The Girl Hentai X Eros นะครับคือมันเป็นเรื่องที่แบบในด้านเนื้อเรื่องหรือในด้านของความ X Sex จัดต่างๆนะมันสุดจริงนะผมยอมรับเลยครีเอทีฟหลายๆครั้งมากเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เป็นแนว ecchi อย่างเดียวเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องพยายามจะใส่ romance ของตัวของคิราระกับตัวพระเอกอยู่เสมอนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ก็สร้าง dynamic ของเรื่องได้ดีเหมือนกันนะครับมี dark คิราระมาตบมุกก็ถือว่าน่าสนใจเป็นเรื่องที่แบบต้องดูโบเรลิสจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วครับอีกรอบนึงนะครับผมแฮชแท็กขอดูโบเรดิสของ The Kintai X Eros ครับผมนะเออประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับตัวของแบบเออเรื่องนี้ไปดูกันได้นะครับเรื่องนี้คือเรื่องที่ you have to watch นะครับเป็นเรื่องที่คุณต้องดูให้ได้นี่ซีซั่นนี้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดูครับผมคุณเหมือนกับพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญไปนะครับผมนะ